ด้วยดีไซน์รูปลักษณ์ต่างๆ แล้วก็สีขาวดำที่มีความมินิมอลเข้ากับบ้านโดยแบบไม่ขัดหูขัดตาแบบนี้ ผมว่ารุ่นนี้ก็เป็นอะไรที่พวกเราสองคนเนี่ยชื่นชอบแล้วก็สนใจนั่นก็คือหุ่นยนต์ที่สามารถกวาดถูแล้วก็เช็ดพื้นได้ครบจบในตัวเนาะสร้างแผนที่ของบ้านเราได้เนาะมีเซ็นเซอร์กันตกกันชน bumper ต่างๆนะครับแล้วก็ตัว dock เราเติมน้ำดีนะครับแล้วก็คอยเทน้ำเสียเนาะแล้วก็ตัวหุ่นยนต์เนี่ยก็จะมีแท้งน้ำของเขาอยู่ทางด้านหลังเนาะที่แบบคอยปล่อยน้ำออกมาเพื่อที่จะเช็ดถูพื้นบ้านของเราเนาะและที่สำคัญตัว dock ของเขานะครับมีแท่นบริเวณที่สามารถซักล้างผ้าม็อบของตัวหุ่นยนต์ได้ด้วยเช่นกันเนาะนี่ก็จะเป็นแบบสเปคที่แบบว่าพวกเราต้องการนะก็คือครบจบในแบบตัวเดียวโดยที่ไม่ต้องมีแบบขั้นตอนที่มันเยอะยุ่งยาก อ่า สวัสดีครับผม BankTJ วันนี้ผมจะมาบอกเพื่อนๆทุกคนนะครับว่าวันนี้ผมถูกรางวัลนี่เป็นรางวัลชิ้นใหญ่และก็ชิ้นแรกของชีวิตผมเลยนะกับการร่วมสนุกกิจกรรมบน Facebook นะครับซึ่งรางวัลนี้เนี่ยผมไปร่วมสนุกกับเพจ Roborock Thailand มานะครับซึ่งช่วงนั้นน่ะ Roborock G สิบ นะครับก็กำลังจะเปิดตัวเนาะแล้วทางเพจเขาก็เปิดให้เราเข้าไปร่วมสนุกกับกิจกรรมนะครับให้เข้าไปคอมเมนต์เหตุผลที่อยากได้แล้วก็ช่วงนั้นเนี่ยกำลังมองหาอีกตัวหนึ่งเหมือนกันว่าแบบถ้ามีอีกหนึ่งตัวนะก็คงดีสำหรับชั้นสองนะครับก็วันนี้จะมา unbox เจ้า Roborock G สิบ นะครับตัวนี้แล้วก็ดู first impression เลยเนาะว่าข้างในมีอะไรยังไงแล้วก็การใช้งานรูปแบบดีไซน์ฟังก์ชันต่างๆเนาะไป ก็ขออนุญาตแกะก่อนนะอันนี้คือแกะแบบสดๆจริงๆนะอันนี้ก็จะเป็นฐานแท่นรองนะครับ วางไปแค่นี้ แปะลงไปง่ายๆ อันนี้ก็จะเป็นแท้งน้ำดีเอาน้ำดีไปเช็ดถูพื้นบ้านของเรานะครับก็นี้ถัดมาก็จะเป็นถังน้ำเสียที่เราต้องเอาไปเททิ้งเนาะถัดมาก็จะเป็นตัวหุ่นยนต์ นะยังไม่ได้แกะเลยนะครับเดี๋ยวแกะเลย ครับแกะซีลออกก็เปิดออกมานี้ก็จะเป็นแบบถังเก็บฝุ่นที่อยู่ในตัวหุ่นยนต์นะครับ ก็จะมีขนาดค่อนข้างที่จะใหญ่นะแล้วพอเราแกะกล่องออกมาแบบนี้นะครับแล้วก็มาเปิดแล้วก็เททิ้ง ลงถังขยะ แล้วก็ทำความสะอาดได้นะครับด้านในก็จะมี แผ่นกรองเป็นเฮปป้านะครับ แล้วก็ตรงทางด้านนี้ ก็จะเป็นแท้งน้ำ ก็ทางด้านนี้ก็จะเป็นผ้าม็อบแกะถอดไปซักล้างแต่เราก็สามารถใช้ตัว dock นะครับในการซักล้างได้ในส่วนของทางด้านนี้นะครับก็จะเป็นตัวดูดหลักนะครับตรงนี้ก็จะเป็นแบบยางทั้งหมดเลยเนาะเขาเคลมไว้นะว่ามันจะไม่พันพวกขนสัตว์ขนแมวหรือว่าเส้นผมนะแล้วก็รุ่นนี้ก็จะมีแปรงกวาดแบบด้านเดียวนะครับไม่ได้มีแบบคู่แบบตัวที่ผมเคยนำมารีวิวมาใช้นะครับก็จะประมาณนี้สำหรับตัวหุ่นยนต์เดี๋ยวเราเริ่มมาใช้งานกันเลยนะ แล้วก็เราติดตั้งตัวแอปพลิเคชันนะครับ Roborock นะครับ หลังจากนั้นเนี่ยเราก็จะเริ่มการใช้งานเลย ก็ให้เขาไป mapping ก่อนนะครับ ถ้าเรายังไม่เคยที่ใช้งานเลยสักครั้งนะครับ ให้เขาออกไปสร้าง map สร้างแผนที่นะครับ นี่ เพราะว่าเขามีตัว LiDAR Scan นะครับ ที่จะหมุนรอบทิศรอบตัวของเขานะครับ สามร้อยหกสิบ องศาเนาะ สแกนว่าในห้องเนี้ยมีบริเวณขนาดพื้นที่เท่าไหร่ มีของอะไรบ้าง มีเฟอร์นิเจอร์อะไรบ้างแบบนี้นะครับ ก็ถือว่าเป็นการใช้งานครั้งแรกเลยนะ น้องก็ดูมีความน่ารักน่ารักนะ สีขาวแบบนี้ เนี่ยนะครับ หลังจากที่ตัวน้องนะครับไปออกไป mapping มานะครับ เป็น Quick Mapping เนาะ รู้จักกับห้องบริเวณต่างๆที่เรากำหนดไว้แล้วนะ เขาก็จะกลับมาที่ station ตัว dock ของเขานะครับ หลังจากนั้นเนี่ยถ้าเราต้องการทำความสะอาดนะครับ ก็ให้กด clean ได้เลยเนาะ ก็เดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะครับว่าการทำงานครั้งแรกวันแรกของน้อง G สิบ ตัวนี้เนาะกับห้องนี้นะครับ ที่ผมบอกเลยนะว่าห้องนี้เป็นห้องแต่งตัวของเราสองคนนะครับ ซึ่งเส้นผมเนี่ยแน่นๆเลยนะห้องนี้โดยเฉพาะเส้นผมบู <laughs> ไปดูกัน เริ่ม
Starting to clean.
Starting to wash the mop.
อ่ะเดี๋ยวเรามาพูดถึงในความประทับใจเนาะการทำงานครั้งแรกของตัว G สิบ นะครับกับห้องแต่งตัวของผมนะครับการดูดฝุ่นเส้นผมเนี่ยก็ถือว่าทำได้ค่อนข้างที่จะโอเคผมตั้งไว้เป็นแบบ balance นะครับก็ดูดได้โอเคจะมีเศษเส้นผมร่วงหล่นอยู่บ้างปะปลายนะครับก็คืออาจจะไม่ได้สะอาดเอี่ยมซะทีเดียวเนาะแล้วก็ที่รู้สึกเสียวมากเป็นพิเศษนะครับนั่นก็คือสายไฟมีความที่จะดึงนะกลัวปลั๊กจะหลุดกลัวไฟจะล้มมากเลยแต่ว่าตัวน้องก็สามารถเอาตัวรอดออกไปได้เนาะแล้วก็ตัวหุ่นยนต์เนี่ยมันจะมีระบบการยกด้วยเองอยู่แล้วนะครับสำหรับรุ่น G สิบ ตัวนี้ไม่ว่าจะเป็นขอบธรณีประตูหรือว่าตัวพรมอะไรพวกนี้ดูโดยรวมแล้วเนี่ยการผ่านสายไฟไปได้เนี่ยก็ถือว่าโล่งอกนะ และสำหรับการเช็ดถูนะครับของรุ่น G สิบ ตัวนี้นะผมว่ามันก็ทำได้ที่ค่อนข้างที่จะโอเคเนาะไม่ได้แบบว่ารู้สึกว่าเปียกเกินหรือว่าแห้งเกินไปนะไม่ยังมีความรู้สึกว่าผ่านการเช็ดถูมาแล้วซึ่งผมปรับเป็นแบบไมล์นะครับก็คือแบบปล่อยน้ำออกมาน้อยสุดเนาะไม่ได้ปล่อยออกมาเยอะนะครับถ้าปล่อยออกมาเยอะเนี่ยมันก็อาจจะมีความชุ่มมีความเปียกหรือว่าอาจจะทำให้ตัวหุ่นยนต์เนี่ยมีความลื่นไถลไปได้นะครับอีกเรื่องคือตัวหุ่นยนต์นะครับแปรงหลักของเขาที่เป็นยางก็เส้นผมก็เข้าไปพันแต่ว่าดึงออกได้ง่ายนะครับหรือว่าถ้ามีกรรไกรมีใบมีดอะไรอย่างนี้ก็เอามาตัดแล้วก็ดึงออกได้สะดวกที่เช่นกันเนาะก็ประมาณนี้นะครับสำหรับการแกะกล่อง Unbox แล้วก็ทดลองใช้งานครั้งแรกสำหรับ Roborock G สิบ นะครับก็เดี๋ยวหลังจากนี้นะผมก็จะไปทดลองใช้งานแบบจริงๆจังๆแบบเต็มสูบเลยไม่ว่าจะเป็นชั้นบนชั้นล่างของบ้านผมเนาะถ้าเพื่อนๆสนใจที่อยากจะให้ผมรีวิวในเชิงลึกหรือว่ามีคำถามสงสัยในจุดไหนนะครับก็คอมเมนต์ให้พวกเราฟังได้เช่นกันนะหวังว่าจะเป็นประโยชน์แก่เพื่อนๆทุกคนนะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ